w e l ดีต้อนรับก b a n g k o k b a t t l e t e c h the frontline of futuristic warfare and battlefield technology. Today, we're diving into one of the fastest, deadliest short-range air defense systems in the world: Sleek, Deadly, and b r i t i s h e n g i n e e r This is s t a r s t r e k e But how does it work? And does it really live up to its fearsome reputation on the battlefield? Let's find out at first glance. เดอะสตัสเทร็กซิสเต็มไม่รีเซนเบลเอไทเปียกอลแมนพีเอดีเอสเอแมนพอเทเบิลแอร์ดิฟเอนซ์ซิสเต็มบัดเบนิดอิสเซอร์เฟสไล่รีวิวเลชันนารีเทคดีเวลโอเพตไบทาเลสแอร์ดิฟเอนซ์อินเดอะยูเคสตัสเทร็กไอเอสเอ็นจัสอานาเทอร์มิซิลอิสเอไฮบริดบีทวีนเอมิซิลแอนด์เอเกนซิสเต็มวอตเม้นสตัสเทร็กทอริฟิ่งอิสอิสสปีดดิซิสเต็มแคนริชโอเวอร์แมชสามเยสพริทามเดอะสปีดออฟซาว ดัดแม็กอิดเดอะฟาสต์เดสช็อตเรนเซอร์เฟสทูมิซิลเคเรนลีในโอเปอเรชันโซว์ท์แม็กสตาสเตรกต่างจากระบบอื่นๆอย่างอเมริกันสติงเกอร์หรือรัสเซียอีกลาร์อีส์ออลอัพแบลว์เดอะดาร์ตอันไลค์คอนเวนชันอลมิซิลเลสที่ระเบิดบนอิมแพคสตาสเตรกลอนเชสเอทูสเตตโรเกสที่สับปิดในบินปล่อยซิงทรีเลเซอร์ไกด์ซับมิชันน์ทางเส้นดาร์ตวิชฟลายในเอไทฟอร์เมชันทาวอัดเดอะแทร็กเก็ต ดิสดัตต์อ like ่านอินเดพเอนเดนลีไกด์ไบเอเลเซอร์บีมไรดิงซิสเต็มมีนิ่งได้จับมิ่งออดีคอยอวอร์ชวลลี่ยูสเลสอีฟวันมิสเซสเดอร์อัลเทอร์ทูแคนสติลสไตร์อีชดัตต์แฮสอิดโอนวอร์เฮดแอนด์อิมแพคฟิลด์ดีไซน์ทูเป็นเนเทรตอีเวนเฮฟวี่ลี่อาร์มอยแอร์กราฟไรต์แอตแทกเฮลิคอปเตอร์สตาสเตรกอีชไฮลี่เวอร์ซ่าไทอีฟแคนบีลอนช์ฟรอมเอชอลเดอร์มัลลอนชเชอร์เวชิเคิลแพลตฟอร์มไลท์เดอร์สตอร์เมอร์เอ เดอะไลท์ไวเนเจอร์แอนด์เรลเทติบลีโล่คอร์สคัมเพลตูไฮเอ็นเอสเอเอ็มเอสแม็กอิดเพอร์เฟกต์สำหรับมือบายฟอสเซสแอนด์เออร์บันดีเฟนแอนด์บีคอร์สอิดออฟฟิเคอรี่ไกด์อิดดีเอสเอเอ็มอิดสิกนาลแดทกิฟต์เอาเดอร์โอเปอเรเตอร์สโลเคชันอันไลท์ราดาไกด์สิสต์เอมไวสตาสเทรคแฮส์บีนอินเซอร์วิสกับเดอะบริเตนอาร์มีซินธ์เดอะเลดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เอสอิดมอสทับลิซายคอมแบตยูสเคมดูริงเดอะรัสเซียนอินวัชชั่นออฟยูเครนอินสองพันย เดอะยูเคสปรายสตาร์สเรกยูนิตสู่ยูเครนฟอสเซส not long after วิดีโออิจดิแดนต์แอนด์เดฟเอนด์รีพอร์ตคอนเฟิร์มเอติสประสบความสำเร็จใช้กับเครื่องเฮลิคอปเตอร์รวมถึงการทำลายของเอเคห้าสิบสองอลิเกเตอร์แอตแทกช็อปเปอร์ดิสวาส์เอะสิมพลิแคนโมเมนต์พร้อมวิ่ง not only the systems capability but also it relevant in modern peer to peer warfare let's break it down สเตรนจ์ incredible speed เดอะมิสซิลกีฟลิเตอร์ทูโน่เรียคชันไทม์ฟอร์เอนิมี่พิลอัตส์เลเซอร์บีมไรดิงแม็กอิดเอลโมสอิมูนทูอิเล็กทรอนิกส์จัมมิงออฟแฟร์มัลติเพิร์ลวอล์เฮดทรีชานส์ทูฮิตเดอะแทร็กเก็ตโลคอลลาเทอรัลเดามเอตเอ็กซ์เซลเลนต์ฟอร์อเวิร์บันออฟโคลส์ควอเตอร์ยูสลิมิเตชันไลน์ออฟไซด์เรียควายอิฟเดอะโอเปอเรเตอร์โลเซสวิชวลคอนแทคเดอะมิสซิลแคนมิสโอเปอเรเตอร์สกิลเดอะเลเซอร์กีดันดเเมนเทรนนิ่งแอนด์สเตตตี้เอม Small, or night condition can degrade tracking. Star Trek ISN is just a British affair. It's currently in use or trial state in several countries, including Thailand, South Africa, Indonesia, and Malaysia. Thailand has deployed Star Trek system as part of its layer air defense strategy, a strategic move considering regional tension and a evolving aerial threat. So, is Star Trek the best short range air defense system out there? It might be with A.Q. speed of match สามบวกเลเซอร์ไก and a track record against real trees. h It's not just a missile; it's a statement. As drone warfare, helicopter strikes, and low-flying cruise missiles become more prevalent, s y s t e m like Starstreak will play a critical role in modern w a r z o n e Thanks for joining us on this. Take deep dive if you want more breakdowns of cutting-edge military s y s t e m from railgun to autonomous tanks. h i ิ Hit that Subscribe button This is Bangkok b a t t e Tech Signing off.